การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นำโดยนายสุนชัยคำนวณเศรษฐ์ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดงานวันสถาปนาครบรอบ 45 ปี ณ สำนักงานกลางกฟผ.มุ่งสู่องค์กรชั้นนำด้านระบบไฟฟ้า ตอกย้ำพันธกิจ สร้างเสถียรภาพระบบไฟฟ้าของประเทศอย่างยั่งยืน
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะครับเราจะดูแลในเรื่องของการผลิตไฟฟ้าอย่างไร ที่จะให้รักษาต้นทุนการผลิตเพื่อให้แข่งขันได้นะครับรวมทั้งเราเองเนี่ยเราก็ยังมีนโยบายในการที่จะพึ่งพาตนเองนะครับโดยการที่ใช้พลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนมากขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับแล้วก็เป็นเป้าหมายที่กฟผ.เราจะดำเนินการต่อไป
กฟผ.ยังคงมุ่งพัฒนาระบบส่งไฟฟ้าอาเซียนหรือ APG ซึ่งเป็นโครงการสำคัญรองรับการพัฒนาพลังงานร่วมกันของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 พร้อมกับการบริหารจัดการการใช้เชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าอย่างเหมาะสม ด้วยราคาที่เป็นธรรม ควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมและชุมชนอย่างยั่งยืน